ส n i เปอร์ก s สฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ u like, b s c r i b e และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับ i get our

ý có của em chắc chắn chưa chưa đi chưa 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 này. Ja, det stemmer. ครับสวัสดีครับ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  เป็นคนกูแล้วอะไรต่กไปแล้วตัวเลี้ยงไม่ได้แล้ว Sniper Gosh ฝากเพื่อนๆช่วยกด, like, ด,ดไลค์ติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ 가끔 아, 그래 <목소리도>